สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 13 ครับ เฉลยข้อสอบเคมี Alevel ปี 68 ชุดที่ 2 นะครับ โจทย์บอกว่าการสกัดทองคำโดยไม่ต้องใช้สารละลาย ไซยาไนด์ที่มีความเป็นพิษสูงทำได้โดยใช้สารละลายไทโอซัลเฟตดังสมการ ให้สมการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดุลสมการมาเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย โจทย์บอกต่อว่าเมื่อนำทองคำตัวอย่างมวล 3.94 กรัม ซึ่งประกอบด้วยทองคำ80%โดยมวล ตรงนี้หมายความว่าจริงๆไอ้ 3.94 ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ทองคำทั้ง 3.94 กรัมนะครับ มันเป็นทองคำจริงๆ แค่ 80%โดยมวลเท่านั้นเองนะครับ ไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนอีก 0.01 โมลนะครับ และสารละลาย 0.1 โมลาร์โซเดียมไทโอซัลเฟตปริมาตร 200 มิลลิลิตรนะครับ ข้อใดเป็นสารกำหนดปริมาณ โอเคนะครับกำหนดให้ว่าสิ่งเจือปนในตัวอย่างไม่ทำปฏิกิริยากับสารตั้งต้นในสมการข้างต้น และสารละลายไทโอซัลเฟตมีความหนาแน่นเท่ากับ 1 กรัมต่อมิลลิลิตรพอดี โอเค มาจากข้อมูลตรงนี้นะครับเขาถามหา limiting reagent ถามหาสารกำหนดปริมาณก็ เราต้องดูก่อนครับว่าเขาให้สารตั้งต้นมากี่ตัว มีทองคำตัวหนึ่งมีออกซิเจน มีไอตัวไทโอซัลเฟตแล้วก็มีน้ำด้วย พี่เต้ขออนุญาตลอกตรงนี้ เอามาไว้ตรงนี้ก่อนจะได้สะดวกนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะ เสียเวลานิดหนึ่งแต่มันชัวร์ ตอนนี้เราเอา4ทองคำพี่เต้ขออนุญาตไม่เขียนสถานะนะครับทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วบวกกับ 8 ไทโอซัลเฟต S2O3 2 ลบนะครับ แล้วก็บวกกับอีก 2 น้ำนะครับ ไอตัวผลิตภัณฑ์ข้างหลังเนี่ยเราไม่สนใจเพราะว่าเราจะหาสารกำหนดปริมาณ ทีนี้วิธีหาสารกำหนดปริมาณง่ายๆ บ้านๆที่สุดเลยคือ ไปหาโมลของสารตั้งต้นแต่ละตัว เข้าใจตรงกันนะลูกทีนี้มาพี่เต้ cofactor ให้ดูช้าๆ ชัดๆ นักเรียนครับ ตอนแรกเนี่ยเราไปเอาทองคำตัวอย่างมา 3.94 กรัมนะครับ 3.94 กรัมตรงนี้อย่าเข้าใจผิดพี่เต้ขอเลื่อนตรงนี้นิดนึงนะ 3.94 กรัมตรงนี้ไม่ใช่ทองคำทั้ง 3.94 กรัมนะครับ มันเป็นสารผมเรียกว่าสารตัวอย่างแล้วกันขอย่อด้วยคำว่าสารเฉยๆนะครับ มันเป็นสารตัวอย่าง 3.94 กรัม แต่ใน 3.94 มันเป็นทองคำจริงๆ แค่80%เท่านั้นเอง ก็หมายความว่าถ้าคุณไปเอาสารตัวอย่างมา100 กรัมนะ100 กรัมสารตัวอย่างเนี่ยมันจะเป็นทองคำจริงๆเนี่ยแค่ 80 กรัมของทองคำเท่านั้นเองนะครับ cofactor plot นี้พี่เต้ขออนุญาตย้ายไปย้ายมาสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้นะ สวยงามเวลาเด็กๆไปดูนะกรัมสารตัวอย่างตัดกรัมสารตัวอย่าง คุณก็ได้กรัมทองคำมาแล้ว พอคุณได้กรัมทองคำมาแล้ว คุณต้องเปลี่ยนกรัมทองคำให้กลายเป็นโมลทองคำอีก เพราะว่าเวลาหาสารกำหนดปริมาณ เราต้องเอาโมลไปคิดตามพี่เต้ทันนะครับ เพราะฉะนั้นทองคำนี่ผมบอกตรงๆพี่เต้ก็จำ MW ของทองคำไม่ได้ ก็ต้องเปิดมาดูเหมือนกันแหละครับ AU ทองคำอยู่ตรงไหน <coughs> นี่อยู่ตรงนี้ MW 197 มาสไลด์กลับไปดูด้านล่างนะครับ ก็ cofactor ต่ออีกรอบหนึ่งนะครับว่าทองคำ197 กรัมนะครับอย่าเพิ่งโกรธนะพี่เต้ cofactor ละเอียดให้ดู 197 กรัมของทองคำจริงๆแล้วมันคือ 1 โมลของทองคำพอดีแค่นี้ครับกรัมทองคำตัดกรัมทองคำหมดคุณก็คำนวณโมลของทองคำตรงนี้มาได้แล้วนะครับคิดเลขธรรมดาครับน้องๆลองดูนะครับย้ายจุดไปหลังสัก 2.12 นะครับตรงนี้ก็เป็น 10กำลังลบ2 197 ตัดกับ 394 ตรงนี้ตัดกันลงตัวนะครับ197 ตัดกับ 394 ตรงนี้ได้ 2 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ2 2คูณ10กำลังลบ2 2คูณ80ได้160 160คูณกับ10กำลังลบ2เหลือ 1.6 1.6 หาร100ก็ได้ 1.6 คูณ10กำลังลบ2ก็คือ 0.016 โมลนั่นเองนะครับเลขก็ ลงตัวอยู่นะครับพี่เต้ขอเปลี่ยนเป็นปากกาน้ำเงินนะ 0.016 โมล <laughs> พวกนี้บอกโอ้พี่มึงเปลี่ยนปากกาสลับไปสลับมามั่วไปหมดเนี่ย มันตื่นเต้นครับ <laughs> ตื่นเต้นตอนนี้ได้โมลของทองคำมานะครับพอได้โมลทองคำมาแล้วทำไงต่อครับไปหาโมลออกซิเจนต่อหรอกนะครับก็โจทย์น่ารักนะโจทย์บอกโมลออกซิเจนที่ใช้มาแล้วก็คือ 0.01 โมลนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปหาโมลของตัวไทโอซัลเฟตกันต่อสาธุขอให้ที่มันพอในการทดเถอะคือปกติเนี่ยเวลาเราทำโจทย์จริงๆเราคงไม่ได้ cofactor ละเอียดแบบนี้ให้ใครดูหรอกครับเราก็ตัดหน่วยไปเลยเข้าใจนะลูกแต่นี้พี่เต้เฉลยให้เป็นกลางที่สุดจะได้เข้าใจกันนะตอนนี้ไทโอซัลเฟตเนี่ยเราเอามา 0.1 โมลาร์ปริมาตร 200 มิลลิลิตรอยากรู้ว่ามีไอตัวไทโอซัลเฟตเนี่ยเท่าไหร่โมลก็ cofactor อีก 200 มิลลิลิตรก็ตั้งเลยตอนนี้เรามีสารละลายอยู่ 200 มิลลิลิตรใน 200 มิลลิลิตรมีไทโอซัลเฟตละลายอยู่ 0.1 โมลาร์ 0.1 โมลาร์มันแปลว่าในสารละลาย 1,000 มิลลิลิตรมันมีตัวไทโอซัลเฟตละลายอยู่ 0.1 โมลบางคนสงสัยว่าพี่เต้เฮ้ยโมลาร์เนี่ยตัวหารมันต้องเป็น dm หรือเปล่า <laughs> คือเมื่อกี้พี่เต้พลาดครับพี่เต้ไปทำตรงนี้เป็นมิลลิลิตรไปแล้วก็เลยแก้ตรงนี้เป็นมิลลิลิตรไปเลย <laughs> เข้าใจนะครับก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาขี้เกียจอัดใหม่ครับ200ตัดกับไอ200เนี่ยคูณกับ 0.1 ได้20 20 หารพันก็คือคูณ 10กำลังลบ3 10กำลังลบ3ก็คือย้ายจุด1 2 3มันก็จะได้ 0.02 ใช่ไหม1 2 3 เป๊ะเลยนะครับหน่วยเป็นโมลตอนนี้ได้โมลของตัวไทโอซัลเฟตมาแล้วครับ 0.02 โมลนะครับทีนี้นักเรียนฟังไปได้ก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคิดโมลของน้ำด้วยนะครับทำไมเราต้องคิดโมลของน้ำด้วยก็เพราะว่า สารละลายไทโอซัลเฟตตรงนี้200มิลลิลิตรเนี่ยมันเป็นไทโอซัลเฟตเนี่ยละลายอยู่ประมาณ 0.1 โมลนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นน้ำเท่าไหร่เราก็รู้ความหนาแน่นของสารละลายตัวไทโอซัลเฟตตัวนี้ว่ามีค่าเท่ากับ1แปลว่าอะไรลูกถ้า D มันเท่ากับ M ส่วน V นะครับ density ความหนาแน่นของสารละลายคือ 1 ปริมาตรของสารละลายคือ 200 มิลลิลิตรหมายความว่าจริงๆแล้วสารละลาย 200 มิลลิลิตรตรงนี้แท้จริงแล้วมันหนัก 200 กรัมแต่ 200 กรัมตรงนี้มันเป็นตัวไทโอซัลเฟตกับน้ำ2ตัวรวมกันโดยส่วนตัวพี่เต้คิดว่าไทโอซัลเฟตแค่ 0.1 โมลเนี่ยมันแค่ไม่กี่กรัมเองนะครับมันแค่ไม่กี่กรัมอ่ะเต็มที่ก็เอาแต่9กรัม10กรัมเอาแต่เต็มที่นะครับเอาแต่แล้วถ้าเต็มที่มัน9กรัม10กรัมเอามาหักลบกับ200กรัมตรงนี้แสดงว่าเป็นน้ำเนี่ย โอ้100กว่ากรัมเลยนะครับแล้วน้ำ100กว่ากรัมเนี่ยถ้าคิดกันเป็นโมลเนี่ยโอ้ มันเป็น10โมลเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้พี่เต้คิดว่ามันมากเกินพอนะครับน้ำตรงนี้มันมากมากเกินพอนะครับพี่เต้ก็จะไม่ได้คำนวณว่าน้ำเป็นสารกำหนดปริมาณหรือเปล่านะครับแต่ว่าโจทย์เขาให้ความหนาแน่นมาเขาก็น่าจะพยายาม หลอกให้เราไปคำนวณโมลของน้ำด้วยละมั้งครับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าน้ำไม่ใช่สารกำหนดปริมาณอยู่แล้ว <laughs> ประมาทมากเลยเวลาทำข้อสอบนะครับทีนี้จากข้อมูลตรงนี้อยากรู้ใครเป็นสารกำหนดปริมาณคิดเฉพาะ3ตัวนี้ก็พอแล้วครับก็แอบเอาไว้นี้แหละหารด้วย4เอาไว้นี้หารด้วย1เอาวันนี้หารด้วย8 0.016 หาร4 4 3 4 4 16นะครับมันก็ลงท้ายด้วย4ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับแต่อันนี้เนี่ย 0.01 หาร 1 ก็ได้ 0.01 แต่ 0.02 หาร 8 เนี่ยโอ้มันน้อยที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราหาสารกำหนดปริมาณ ผมกลัวว่าแต่ละคนมันจะหาคนละวิธีกันนะผมอธิบายให้ฟังก็ได้นะครับจริงๆเวลาเราหาสารกำหนดปริมาณนะครับเราต้องทดในใจเท่านั้นนะครับห้ามเอามาทดลงกระดาษไม่งั้นมันจะติดนิสัยนะครับไม่โอเคนิสัยนี้นะครับให้เอาโมลเนี่ยนะครับหารด้วยสัมประสิทธิ์ในใจพี่เต้ตั้งให้ดูแล้วเดี๋ยวพี่เต้จะลบทิ้งนะลูกหารด้วยสัมประสิทธิ์ในใจก็คือ1หารด้วยสัมประสิทธิ์ในใจก็คือ8แล้วดูว่าใครมีตัวเลขออกมาน้อยที่สุดใครน้อยที่สุดคนนั้นเลยครับเป็นสารกำหนดปริมาณนะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวพี่เต้ครับพี่เต้คิดว่าข้อที่13ยังไงก็ตอบข้อคอควายชัวร์เข้าใจตรงกันนะลูกแต่อย่าลืมนะครับเวลาหาสารกำหนดปริมาณเนี่ยต้องฝึกหาในใจให้ได้อย่าทดเด็ดขาดนะครับถ้านักเรียนทดนักเรียนอาจจะเผลอเอาไว้ตัวเลขที่ทดนะครับไปคำนวณต่อแล้วมันมีโอกาสผิดเยอะมากเลยนะครับลองฝึกลองฝนดูโมลหารสัมประสิทธิ์โมลโมลหารสัมประสิทธิ์โมลหารสัมประสิทธิ์โมลหารสัมประสิทธิ์ใครน้อยสุดคนนั้นเป็นสารกำหนดปริมาณเข้าใจตรงกันนะครับไม่ได้ยากเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ